สวัสดีค่ะ แต่งหน้ากันแต่งหน้ากันล้างหน้าเสร็จ สเปรย์เพิ่มความชุ่มชื้น วานิก้าเซรั่ม ลดเลือนริ้วรอย เพิ่มความชุ่มชื้นหน้าฟู หน้าเต็มหน้าฟูหน้าไม่เหี่ยว ช่วยให้ฝ้ากระจาง คุมมันได้ระดับหนึ่งค่ะ ครีมหน้าเด้ง ใช้แล้วหน้าเด้งทันที วานิก้ากันแดดโสม ป้องกันแสงแดด ป้องกันแสงจากจอมือถือ แล้วก็บำรุงผิวหน้าไปด้วย เนื่องจากเขาผสมโสมอินเดียนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก ให้ดูหน้าตา วันนี้พี่วินจะมารีวิว รองพื้นซองนะคะ ซึ่งเขามีจำหน่ายในเซเว่นนะ เป็นของ Maybelline รุ่น Fit Me ซึ่งตอนนี้เขาทำมาสำหรับผิวผิวแทนนะ ผู้หญิงผิวแทนอย่างเราเราเนี่ย คือสมัยก่อนก่อนหน้าจะมีตัวนี้รองพื้นซอง รองพื้นในเซเว่นเนี่ย คือไม่เคยมี ที่มันใช้สำหรับผิวแทนได้เลย มีแต่ผิวขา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 ว คือถ้าซื้อมาเนี่ยต้องหาสีมืดๆมาผสม ซึ่งตัวนี้พี่วินเห็นรีวิวใน YouTube ท่านหนึ่งก็บอกเออ มันเขาทำมาสำหรับสิวเออคนที่มีผิวสีแทน ซึ่งพี่วินก็หนึ่งในนั้นก็เลยเออไปลองจัดมาซะหน่อย เพราะว่าแฟนคลับพี่วินหลายท่านก็เป็น ผิวแทนเหมือนกัน ก็พี่วินซื้อมาซองหนึ่งก็สี่สิบเก้าบาทเนาะ ปริมาณ ห้ามิลลิลิตร ค่ะ มาแบบจุกแบบนี้เลยนะ มาแบบนี้ซอง ซองก็สวยดีหาง่ายสีเห็นชัดมากนี่นะ รุ่น Fit Me ก็มาลองกัน ทุกอย่างเซ็ตตัวก่อนนะ ทุกอย่างที่พี่วินลงไปเนี่ย เซรั่ม ครีมหน้าเด้งกันแดด ให้เขาเซ็ตตัวเสร็จให้เขาซึมกับผิวเสร็จ เรียบร้อยแล้วก็มาลงกันนี่ มือมันยังลื่นอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคบิดได้แล้วบิดได้แล้ว ก็ฝ่ามือกันเลย กด นี่ โอ้ยลงมาเยอะจัง โอเคก็จากที่ลงมาแบบนี้เนื้อเขาก็เป็นเนื้อ matte นะเพื่อนๆเนื้อ matte แต่ไม่ matte มากคือมีน้ำมันผสมเห็นชัดเลย ก็ แค่ตรงนี้ก็รู้แล้วว่าผิวแห้งสามารถใช้ได้นะคนที่ผิวแห้งสามารถใช้ได้เนี่ยมันแทบจะกลืนกับสีผิวมือพี่วินแล้วพี่วินน่ะมือจะจะคล้ำกว่าหน้าเพราะว่าหน้า เราเราจะบังหน้าเราไว้บ้างเราจะแต่งหน้าเราจะไม่โดนแดดบ้างแต่มือเนี่ยเวลาเราเอื้อมไปทำอะไรเนี่ยมันจะโดนแดดโดยเฉพาะพี่วินทำสวนเพราะฉะนั้นมือพี่วินจะคล้ำกว่าหน้าแขนจะคล้ำกว่าหน้า เนี่ยมันมันตรงกับมือ <laughs> มันอาจจะคล้ำกว่าหน้าพี่วินนะคะ ก็มาลองดูกันนี่นะรองพื้นนะเอามาตีเอามา warm ก่อนนะคะเพื่อนๆก่อนที่จะลงหน้านะให้น้ำมันเนี่ยเขาเข้ากับตัวแป้งเขาก่อนเอามา warm ก่อน ตีให้มันเข้าๆกัน โอเค แล้วก็มาป้าย กลืนไปกับผิวเลย ขนาดมือยังกลืนเลย คิดว่าโอเคแล้วนะเนี่ย <laughs> น่าจะใช้ได้นะ คือถ้ามันเข้มไปก็สามารถที่จะหารองพื้นสีอ่อนกว่ามาผสมนะ ก็ ก็เดี๋ยวมาดูกัน เกลี่ยออกมาแล้วก็ไม่เข้มนะ อยู่ในมือนี่เข้ม พี่วินก็ไม่รู้ว่าทาไปแล้วสีมันจะ drop ขึ้นหรือเปล่า สีจะเข้มขึ้นหรือเปล่านะ แต่ณตอนนี้คือไม่ต้องผสมเลย พอทาออกเห็นไหม เมื่อกี้นี่ที่มือกลืนไปกับมือ แต่พอทาออกมาจะขาวกว่า ก็เดี๋ยวมาดูกัน ก็ลงทั่วหน้าแล้วเพื่อนๆ รู้สึกว่าน้ำมันมันจะเยอะ ใครที่ผิวแห้งอ่ะใช้ได้ แต่ใครที่ผิวมันหรือว่าผิวผสมคิดว่าลำบากนิดนึงก็พอลงรองพื้นก็เสร็จใช่ไหมก็ซับน้ำมันออกสักหน่อยแล้วกัน น้ำมันส่วนเกิน ค่อนข้างน้ำมันจะเยอะ พี่วินผิวผิวพอดีอ่ะ ไม่แห้ง ไม่มัน เพราะฉะนั้นมันยังมันอ่ะ เพื่อนๆ <laughs> มันยังมีความมันเหลือ ก็รอบแรกนะ ก็ยังเห็นฝ้าอีก ถ้าเอาเคสฝ้าคือยังเห็นอีกพอสมควรเลยแหละ เพราะฉะนั้น ถ้าเอามาเน้นปิดฝ้าเนี่ยคิดว่าไม่ได้ ฝ้ากลางๆ ฝ้าหนาๆนี่คือผ่านได้เลย แต่ถ้าฝ้าบางเล็กๆน้อยๆอ่ะคือได้อยู่ละ นี่ยังยังเห็นเยอะมาก รอบแรกแต่พี่วินลงรอบสองนะ ส่วนที่เหลือ ย้ำเฉพาะตรงฝ้า เป็นงานผิว ดูแล้วเป็นงานผิวจากพี่วินลงนะ เป็นงานผิว คือยังยังยังเห็นผิวอะยังเห็น เป็นผิวที่มันค่อนข้างชัดเจน ไม่ได้เน้นปกปิดเยอะๆนะคะ ไม่ได้เน้นปกปิดเยอะๆนะ นี่ตรงนี้ก็เทสได้แล้วว่าฝ้ายังเหลืออีกเยอะมาก ย้ำรอบสอง เรามาเทสสีกันนะวันนี้ ก็สองรอบแล้วยังเห็นฝ้าอีกพอสมควร คือเพื่อนๆอ่ะอาจจะไม่เห็นเพราะว่าแสงนะ แต่คือตัวพี่วินส่องกระจกเนี่ยยังเห็นพอสมควร ก็ ไม่เหมาะกับคนที่มีฝ้าหนาๆ ไม่เหมาะเลย ฝ้ากลางๆแบบพี่วินยังปิดไม่ได้นะ รอบสองก็ยังปิดไม่ได้ เขาเป็นรองพื้นที่เป็นงานผิว นี่ พี่วินก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดมากนะว่าเขาเคลมว่าอะไรบ้าง เนื้อ matte เนื้อไม่ matte ไม่ได้เคลมนี่ไม่ใส่แว่น แต่คือไม่เหมาะกับการปกปิดหนักๆ เป็นรองพื้นที่โชว์งานผิว แต่สีเขาโอเค เขาทำสำหรับผิวแทน สีเขาผ่านนะ แต่เดี๋ยว คือพอพี่วินแต่งหน้าเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ผ่านไปสัก สามสี่ห้าชั่วโมงดูก่อนนะ แล้วพี่วินมาดูว่าสักสามชั่วโมงก็รู้แล้วแหละว่าสีเขาจะเข้มขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ส่วนความทนเนี่ยต้องทดสอบไปสักแปดถึงสิบชั่วโมง แต่ทีนี้ไม่ทดสอบตัวนั้นนะ คือวันนี้พี่วินมาทดสอบว่าสีแทน ผิวแทน สีที่เขาเป็นเบอร์เจ็ดเนี่ยสามารถใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูตอนพี่วินแต่งหน้าทุกอย่างเสร็จ โอเค ก็เรียบร้อย สังเกตปกติคอพี่วินกับหน้าหน้าพี่วินจะขาวกว่าคอ ถ้าใช้รองพื้นอีกตัวนึงนะที่พี่วินใช้ประจำ พอใช้สีนี้สีเบอร์เจ็ดมันจะเป๊ะ เป๊ะเลย หรือว่าหน้าจะคล้ำกว่าตรงคอตรงอกนิดนึง แต่มือนี่จะเป๊ะเลย ก็สรุปว่า Maybelline Fit Me ตัวนี้กับสาวผิวแทนใช้ได้เลยค่ะ ใช้ได้เลยนะ ถ้าใครที่เออหน้าทาออกมาแล้วหน้ามันจะคล้ำกว่านิดนึง ก็มีเบอร์ห้าให้เลือกก็คือที่เซเว่นพี่วินไปเห็นเขาขายเบอร์ห้ากับเบอร์เจ็ดมีสองเบอร์ พี่วินก็เลือกเข้มสุดเบอร์เจ็ดมานะ พี่วินว่าโอเค แต่ตอนนี้คือแต่งหน้าเสร็จใหม่ๆ เดี๋ยวผ่านไปสัก สองสามชั่วโมงพี่วินจะลองมาดูว่ามันจะคล้ำกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าแค่สองสามชั่วโมงแล้วว่ามันก็รู้แล้วว่าตัวรองพื้นเนี่ยสีมันจะเข้มกว่าหรือเปล่า แค่แบบประมาณนั้นมันก็ออกฤทธิ์แล้วออกฤทธิ์แล้วในการที่จะเปลี่ยนสีหรือไม่เปลี่ยนสี ถ้าสองสามชั่วโมงไม่เปลี่ยนสีก็คือไม่เปลี่ยนสีแล้วค่ะ ใช้ได้นะ แต่ว่าไม่ใช่ปกปิดรองพื้นตัวนี้คือ <coughs> เป็นงานค่อนข้างจะเป็นงานผิวนะ ค่อนข้างจะเป็นงานผิว มันก็ยังเห็นฝ้า ถ้าคนฝ้าหนาฝ้ากลางๆคิดว่าเห็น แต่ถ้าฝ้านิดหน่อยก็คือ ฝ้านิดหน่อยนี่รองพื้นตัวไหนก็สามารถปกปิดได้ แต่งานผิวเขาพี่วินว่าโอเคเลยนะ ใช้ได้ดีเลยนะ สี่สิบเก้าบาทค่ะ ชอบก็ไปลองกัน ไม่ชอบก็ไม่ต้องลอง รีวิวให้แล้ว ก็ผ่านไปประมาณสามชั่วโมงแล้วนะคะ สีรองพื้นกับคอยังโอเคอยู่ ก็นั่นก็หมายความว่าสีรองพื้นเขาโอเคผ่านค่ะ คือไม่เข้มขึ้น ปากพี่วินจะซีดนะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปทานไอศครีม แล้วก็ แตงโม ก็เลยเออไม่ได้เติมปากให้ดู หน้านี้ยังไม่เติมอะไรใดๆทั้งสิ้น โอเคนะ รองพื้นเขาก็การติดทนสามชั่วโมงก็ถือว่าระดับหนึ่งดีมากๆระดับหนึ่ง สีก็ไม่เข้มขึ้น พี่วินถือว่าผ่านนะของเขา <laughs> ยกเว้นเรื่องเอ่อปกปิดเท่านั้นเองที่ยังเอ่อยังไม่สามารถที่จะปกปิดพวกจุดดำหนาๆหรือว่าฝ้าหนาๆฝ้ากลางๆก็ยังปิดตัวนั้นไม่ได้นะแต่ตรงส่วนอื่นพี่วินว่าเขาผ่านเนาะก็หาซื้อกันได้ในเซเว่นหาซื้อง่ายมากเลยในเซเว่น สี่สิบเก้าบาท คลิปนี้ไปแล้วค่ะสำหรับคนที่ไลน์มาพี่วินรีวิวให้ดูหน่อยจัดได้แล้วนะคะ